อ๋อ มันดับไปก่อนแล้ว
เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบหก กรกฎาคม เจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา ได้รับแจ้งเหตุมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ติดอยู่ภายในลิฟท์ที่คอนโดแห่งหนึ่งภายในซอย สิบหก นาเกลือ ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นคอนโดหรู แปด ชั้น ประชาชนและเจ้าหน้าที่ของคอนโดกำลังช่วยกันงัดประตูลิฟต์บริเวณชั้นล่างที่จอดรถของตัวอาคาร ภายในลิฟต์พบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นผู้หญิงหนึ่งคน อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ติดอยู่ภายในลิฟต์ มีสติและให้การตอบรับพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตลอด เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันนำอุปกรณ์งัด เปิดประตูลิฟต์ และนำพัดลมช่วยระบายอากาศภายในลิฟต์ให้กับนักท่องเที่ยว พร้อมทั้งส่งน้ำดื่มให้ เพราะนักท่องเที่ยวติดอยู่กว่า ยี่สิบ นาทีแล้ว และเจ้าหน้าที่ก็สามารถช่วยออกมาได้สำเร็จ จากการสอบถามพนักงานของคอนโดเล่าว่าก่อนเกิดเหตุมีประกายไฟที่บริเวณหม้อแปลงด้านข้างของคอนโด ซึ่งพบว่าระเบิดและมีเพลิงไหม้สายไฟ ทำให้ไฟดับทั้งคอนโด จึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าและดับเพลิงมาช่วยเหลือ และทางเจ้าหน้าที่ของคอนโดก็ได้เดินตรวจสอบบริเวณอาคารและลิฟต์ พบว่ามีนักท่องเที่ยวติดอยู่ภายในลิฟต์จำนวนหนึ่งคน จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบและช่วยเหลือ ซึ่งหลังจากช่วยเหลือนักท่องเที่ยวออกมาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งนักท่องเที่ยวดีใจพร้อมทั้งขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว
อ๋อพอพี่ตัดไฟไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในลิฟต์
สายทีแรกกับไฟมันไหม้สายไฟ
ครับอ๋อพี่มาถึงพี่ก็เลยตัดไฟเลย
มันมันดับไปแล้วมันดับ
อ๋อมันดับไปก่อนแล้ว
ดับไปก่อน
ไฟ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy